สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พามาชมข้าวโพด ดงที่ 3 ของเฮาพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า ฝักใหญ่ขนาดใดแล้ว ใกล้สิได้ออกไปเนาะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในสวนข้าวโพดพี่น้องจ้านี่ ชมความงามพี่น้อง ชมความงามของข้าวโพด ต้นสูงท่วมหัวนิดนึงจ้า นี่คือฝักข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียวชมพูหวานพี่น้องจ้า ฝักใหญ่ ฝักใหญ่ ฝักใหญ่พี่น้อง ต้นเพิ่นก็สูงท่วมหัวนิดนึง บ่ทันได้แก่พี่น้องจ้านี่ อีกโดนมื้ออยู่จ้า อีกโดนมื้ออยู่ มื้อนี้พามาอัปเดต พามาชมพี่น้อง งามฝักใหญ่คือเก่าจ้ะ ก็เป็นข้าวเหนียวหวานชมพู พันธุ์เก่าของเฮาจ้ะ พันธุ์เก่าของเฮาที่เฮาปลูกที่เฮาขาย เพราะว่าเป็นพันธุ์ถุงเดิม ถุงเมล็ดพันธุ์ถุงเดียวกันกับที่เฮาปลูกที่ผ่านมาจ้ะ ชมฝักข้าวโพดพี่น้องจ้ะ ฝักใหญ่ฝักงาม แต่ว่ายังบ่ทันได้แก่พี่น้อง หัวแต่สิสร้างเม็ดจ้ะ หัวแต่สิสร้างเม็ด บ่ทันได้เต็มที่จ้ะ เดี๋ยวสิพาเลาะชมเรื่อยๆพี่น้องจ้ะ อยู่ในสวนข้าวโพดตอนนี้ ต้นละฝักแค่นั้นเด้พี่น้อง นี่จ้ะ ปีนี้ก็ดูแลยากจักหน่อย เพราะว่าหนอนหลายพี่น้องนี่ จั่งต้นนี้ก็มีหนอนกัด หนอนกัด หนอนเจาะพี่น้อง ฝักใดที่ออกก่อนเพิ่นก็สิเต็ม สิใหญ่กว่าจ้ะ ใหญ่กว่าหมู่ ฝักที่เพิ่นออกก่อน จั่งซี้พี่น้อง ฝักที่เพิ่นออกก่อน แต่ก็บ่ทันได้แก่จ้ะ ฝักนี่แฮงตาสะออนพี่น้อง อยู่ต้นแถว ฝักบิ๊กๆเลยพี่น้องจ้า โน่นโจนๆ พาเลาะชมข้าวโพดของเฮาพี่น้องจ้า ดงนี่กะหลายกว่าดงที่แล้วพี่น้อง มีหลายแถวกว่า ดงนี่ก็เป็นดงที่ 3 แล้วจ้ะ เบิ่งพี่น้องมีแต่ฝักใหญ่ๆจ้ะ ฝักใหญ่ๆ ฝักใหญ่ๆ พี่น้องจ้ะ เพิ่นก็มักอวดมักโชว์อยู่เด้ ฝักต้นๆนี่มีแต่ฝักโจนๆใหญ่ๆพี่น้องหมด <laughs> เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งดงน้อยของเฮาพี่น้องจ้า ดงน้อยดงที่ 4 ของเฮา นี่ดงที่ 4 ของเฮา กำลังรดน้ำข้าวโพด ดงใหญ่ กำลังให้น้ำ เพราะว่ากำลังต้องการน้ำ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นกำลังสร้างเม็ดพี่น้อง ฝักใหญ่ๆ จ้า ฝักใหญ่ๆ บิ๊กๆ จ้า เขียวงามพี่น้องพุ้น ถ้าถึงเวลาออกเดี๋ยวเฮาสิอัปเดตอีกเทื่อนึงพี่น้องจ้า กำลังสร้างเมล็ด บ่ทันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้จ้า กับข้าวโพดข้าวเหนียว ชมพูหวานจ้า